ตอนนี้เจ้าหน้าที่มา
ตรงตอหม้ออย่างสะพานข้ามแม่น้ำอ่ะ
ยืนดูขบวน สองห้าเก้า นะครับกำลังจะเข้าจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เปิดไฟมันตะไกลนะครับ ปู่ จี อี เค ตามเคยนะครับ มาแล้วนะครับ ปู่ จี อี เค number อะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สามหนึ่ง ครับ เมื่อเช้านี้ทำขบวน สองหกศูนย์ ไปแล้วนะครับ เมื่อเช้าทำขบวน สองหกศูนย์ รอบบ่ายทำขบวน สองห้าเก้า นะครับสำหรับปู่ จี เค สี่ศูนย์สามหนึ่ง นะครับ นะครับเคลื่อนตัวออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวจะเข้าประแจหมายเลขสิบนะครับ เดี๋ยวจะเข้าประแจหมายเลขสิบนะครับ ออกจากทางประธานนะครับ เข้าสายกาญจนบุรีนะครับ สำหรับปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สามหนึ่ง ทำขบวน สองห้าเก้า ครับ แยกขวาแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หากว่าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ